คุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับโชว์ของทั้ง สี่ คนค่ะไบรท์วิน ดิว และนานิค่ะ
เย้นะฮะอ่ะเดี๋ยวขอเชิญนะฮะดิวกับนานินะฮะขึ้นมาบนเวทีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะ แม่ เป็นไงมันได้บรรยากาศแบบนี้ใช่ไหมคิดถึงนะครับใช่ไหมพี่วิน
คิดถึงมากเลยครับ คิดถึงมากๆเลยครับ จริง
พี่ไบร์ทเป็นไงเออ
นานมากจริงๆครับแบบเหมือนไม่ได้เจอแฟนๆนะไม่รู้สามเดือนมั้ย
ๆอืมใช่นานมาก
ใช่ไหมสามสี่เดือนเหมือนกัน
ครับ
คิดถึงทุกคนนะครับ
เราเราสองคนคิดถึงน้องๆ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย
เออ
ที่ได้มาพบปะได้เจอแฟนๆ เยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้ด้วยเป็นยังไง
ครับผม เป็นยังไงบ้างมีโชว์ด้วย เฮ้ยเป็นไรฮะ เออตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยครับแบบอืมกดดันแต่ว่าพอเจอแฟนๆแล้วก็มีพวกพี่ๆให้กำลังใจอยู่หลังเวทีก็
ครับ
นั่นน่ะ
รู้สึกมีความมั่นใจขึ้นมาแล้ว
อ๋
เตรียมมา
อวย
อ
เตรียมมา
อะไร
อวยเก่ง
จากข้างหลัง อันนี้เตรียมมาชัวร์
<laughs> นะนานี้ครับนานี้เป็นยังไงบ้างครับตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมากครับ ครับ
ครับเชื่อครับเชื่อเชื่อเชื่อครับ
จริงนะโดยเฉพาะโชว์ใช่ไหม
ใช่โดยเฉพาะโชว์เพราะมันเป็นการร้องเพลงครั้งแรก
อืม
ซึ่งมันแบบ
อืมอืม
โอ้โห น้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหล
ครับ
น้ำตาจะไหลคุณขา
เหมือนกัน
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
มันปลื้มปริ่มที่ปลื้มปริ่ม
เอ อ
อ่า
เออที่ได้
เด็กๆ สมัยนี้ใช้สับแสงเนาะเออ
ว่า
น้ำตาจะไหล แม่ก็เลยเอานมเปรี้ยวดัชมิลยัดปากหนูเลย
อ่า นะฮะอ่ะโอเคนะครับถือว่าวันนี้เต็มอิ่มมากจริงนะฮะกับงาน
ค่ะ
Dutch Mill พร้อมปาร์ตี้นะครับดื่มให้พร้อมดื่มนมเปรี้ยว Dutch Mill นั่นเองนะครับในวันนี้สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับอยากจะให้ทั้งสี่คนฝากอะไรนะครับถึงแฟนๆสักนิดหนึ่งครับเชิญครับ
ครับก็ฝากพวกเราทั้งสี่คนด้วยนะครับ ไปฟังใน YouTube ก่อนจ้า นะครับฝากด้วยนะครับพวกเราทั้งสี่คนนะ เอฟ โฟร์ Thailand นะครับเดี๋ยวก็ได้ดูแน่นอนครับแพ็คสี่นี่เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับนมเปรี้ยว Dutch Mill โฟร์ in วัน แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับ
นะเรียกว่ามาส่งต่อสุขภาพดีให้กับคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับผมอ่า
ใช่ค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะได้รับผลตอบรับที่ดีจากทุกๆท่านในที่นี้นะคะ ตอนนี้ค่ะถึงช่วงสุดท้ายของงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกันนะคะ เป็นสักขีพยานกับพรีเซนเตอร์ใหม่ของเราทั้ง สี่ คนของนมเปรี้ยวดัชมิลกันหน่อยดีกว่าค่ะ โอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญ